สวัสดีค่ะ พบรักทาโร่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดไพ่นะคะทำนายเกี่ยวกับพี่สาวนะที่ดังใน TikTok นะคะ ได้ไพ่พรหมยานนะคะ เป็นไพ่พระแม่ปาราวดี พระแม่ปาราวดีเนี่ย เป็น พระมเหสีของพระศิวะนะคะ แล้วก็มีโอรสเป็นพระพิฆเนศแล้วก็พระขันธกุมาร นะคะ ความหมายของไพ่คือความเมตตากรุณา ความอบอุ่น อ่อนโยน มีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ ประดุจดังความรักของแม่ให้ลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราจะไปขอพรเนี่ยนะคะ เน้นในการขอพรเรื่องอะไรได้บ้าง ขอพระแม่นะคะ บอกทาง ความสำเร็จนะเกี่ยวกับการขอพรด้วยนะคะ ว่า ขอพรเรื่องอะไรได้บ้าง ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ การทำงานนะคะ การสมัครงานก็จะได้งานนะคะ ได้เงินได้ความสำเร็จได้ความร่ำรวย นะคะ ความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักด้วย สมรักสมหวังนะคะ เกี่ยวกับความรักใครผิดหวังนะคะ ขอพรได้เลยเกี่ยวกับความรักนะ การงานการเงินความรักครบเครื่องเลยนะคะ ได้แน่นอนฟันธงว่าพระแม่นะให้ท่านได้สมปรารถนาอย่างที่ท่านตั้งใจนะคะ ก็ลองไปขอพรดูนะคะ ก็ถือว่าพระแม่เป็น องค์เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ชั้นฟ้าชั้นดาวดึงส์ นะเป็นองค์เทพสูงสุดเลยก็ว่าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ